ธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ วันนี้ดิฉันใคร่ขอแนะนำโรงเรียนวิถีพุทธให้ท่านได้รู้จักอีกแห่งหนึ่งของการศึกษาไทยค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอาชีวศึกษา เมื่อพูดถึงโรงเรียนอาชีวศึกษาแล้ว หลายท่านจะสงสัยว่า การจัดการเรียนการศึกษาวิถีพุทธในโรงเรียนอาชีวศึกษานั้นจะได้ผลมากน้อยเพียงใดแค่ไหน เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ยินได้ฟังในเรื่องของโรงเรียนอาชีวะในทางลบอยู่บ่อยๆ โรงเรียนที่จะขอแนะนำในวันนี้คือโรงเรียนอาชีวศึกษาจุลมณีกันทรารมย์ ซึ่งตั้งอยู่ถนนศรีสะเกษอุบล อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนประเภทอาชีวศึกษา แผนก ช่างอุตสาหกรรม สาขาช่างยนต์ สาขาอิเล็กทรอนิกส์ แผนกพาณิชยกรรม สาขาการบัญชี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาเลขานุการ สาขาเทคโนโลยีอาหาร สาขาผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ โรงเรียนแห่งนี้รับผู้จบม สาม เข้าศึกษาต่อในระดับปวช รับผู้จบม หก หรือจบปวช ศึกษาต่อในระดับปวส กิจกรรมหลักที่น่าสนใจของสถานศึกษาแห่งนี้ จุดเน้นคุณธรรมนำการศึกษา คือฝึกสติให้เกิดปัญญา เมื่อเด็กๆดีแล้วเก่งจะตามมาเอง จุดเด่นให้นักเรียนนักศึกษา มีทักษะทางปัญญา คือคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น และเป็นที่น่าสนใจไปกว่านั้น โรงเรียนแห่งนี้จัดการศึกษาจากปรัชญาของสถานศึกษาแล้วนะคะ เป็นสถานบ้านความรู้ เป็นที่อยู่แสนหรรษา เป็นแหล่งอบรมจริยา เป็นแหล่งพัฒนาคุณค่าคน ให้โอกาส ให้เวลา ให้อภัย รู้ใจศิษย์ ที่น่าสนใจไปกว่านั้น โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำ ซึ่งรับนักศึกษาเยาวชนผู้จบม สาม ผู้จบม หก เข้ามาศึกษาต่อในโรงเรียนแห่งนี้ อยู่ประจำ มีที่พักฟรี มีอาหารให้ทานฟรี และที่สำคัญได้ฝึกฝน ฝึกสติ ทำสมาธิ และเจริญสติปัฏฐานสี่เราจะเข้าไปชมกิจกรรมในโรงเรียนอาชีวศึกษาจุลมณีกันเลยนะคะ กิจกรรมโรงเรียนอาชีวศึกษาจุลมณีกันทรารมย์ที่จัดการเรียนการสอนเน้นทักษะทางปัญญานี้ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ภาคเช้าเลยนะคะ กิจกรรมประจำวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา นักศึกษาจะตื่นนอนเพื่อทำภารกิจส่วนตัว นักศึกษาบางคนนั้นจะตื่นตั้งแต่ตีสี่ทำภารกิจส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว มารอเพื่อสวดมนต์ทำวัดในตอนเช้า ในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที นักศึกษาจะพร้อมกันที่บริเวณหอประชุมนะคะ เมื่อนักศึกษามาพร้อมกันแล้ว กิจประจำวันที่เขาได้ทำทุกค่ำเช้า คือการสวดมนต์ไหว้พระ ตั้งสัจจะทำความดี ขออโหสิกรรมกันและกัน สิ่งใดที่ได้พลาดพลั้ง ก็จะขออโหสิกรรมกันและกัน หลังจากนั้นก็ตั้งสัจจะอธิษฐานต่อหน้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระสงฆ์ก็จะให้พรเป็นประจำทุกค่ำเช้า จากนั้นนักศึกษาก็จะได้ไปฝึกลมปราณธรรมจักร ซึ่งเป็นการฝึกลมปราณบริหารกายบริหารจิตพิชิตโรค การฝึกลมปราณธรรมจักรนี้จะมีทั้งหมด หก ท่า เป็นสเต็ปง่ายๆสำหรับที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตื่นนอนตอนเช้าก็สามารถที่จะฝึกฝนทำได้เลยนะคะ หลังจากที่นักศึกษาได้ฝึกลมปราณธรรมจักรในช่วงเช้าแล้ว ต่างก็จะแยกย้ายทำความสะอาดในบริเวณที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำประโยชน์ต่อสาธารณะ หลังจากที่ทำความสะอาดบริเวณที่ได้รับมอบหมายแล้ว นักศึกษาจะรับประทานอาหารในช่วงเช้า จากนั้นจะเตรียมสำหรับที่จะเข้าเรียนต่อไปค่ะ จากนั้นในเวลา แปดนาฬิกา นักศึกษาจะพร้อมกันบริเวณหออาจาริยคุณ ซึ่งเป็นบริเวณที่นักศึกษาจะได้ทำกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ในการทำกิจกรรมบริเวณหออาจาริยะนี้ก็เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกัน เมื่อสอบถามว่าทำไมไม่เข้าแถวทำกิจกรรมเคารพธงชาติบริเวณสนาม ก็ได้คำตอบชัดเจนมาว่า แม้จะมีธรรมะดีแค่ไหน หากนักศึกษาไปยืนตากแดดนานถึง สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วไซร้ธรรมะดีๆนั้นก็ไร้ความหมาย จึงเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่นักศึกษาได้มาเข้าทำกิจกรรมบริเวณหออาจาริยคุณนี้ ในการทำกิจกรรมในช่วงเช้า การสวดมนต์ไหว้พระ เป็นที่น่าสักการะ เป็นที่น่าศรัทธาอย่างยิ่ง นั่นก็คือนักศึกษา ที่เป็นเวรประจำวันนี้จะมี ขันห้าขันแปด ขันบายสีหมากเบง ซึ่งทำกิจกรรมด้วยการถวายสักการะบูชาหลังจากที่สวดมนต์ในตอนเช้าเสร็จก็จะได้ถวายเครื่องสักการะบูชา ได้คำตอบมาว่าเป็นการบูชาคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาคุณบิดามารดาบูชาอาจาริยคุณค่ะ และหลังจากนั้นแล้วก็จะมีหลวงตามหาประยูรซึ่งจะให้พรกับนักศึกษาเป็นประจำในช่วงเช้าค่ะ หลังจากที่เสร็จกิจกรรมบริเวณหออาจาริยคุณในภาคเช้าแล้วนักศึกษาเข้าเรียนวิชาการงานอาชีพตามสาขาที่ถนัด ในการเรียนการศึกษานี้ไม่ว่าจะเป็นทักษะสาขาใดๆนักศึกษาจะได้รับทุกสาขาทุกแขนง นักศึกษาไม่ได้เลือกโอกาสไม่ได้เลือกวันไม่ได้เลือกเวลาในการที่จะศึกษาหาความรู้ในวิชาช่าง เนื่องจากว่าเป็นนักศึกษาประจำ ในช่วงเลิกเรียนก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ลำโพงเครื่องเสียงเครื่องคอมพิวเตอร์หรืองานช่างยนต์ต่างๆ และในเสาร์อาทิตย์เช้าสายบ่ายเย็นก็จะเห็นนักศึกษาได้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานอาชีพงานเกษตรกรรมงานพืชผักสวนครัวและฝึกฝนทางด้านคหกรรมศาสตร์เป็นประจำอยู่ตลอด สอบถามได้ใจความนักศึกษาได้หมุนเวียนในการแบ่งเวรเป็นประจำนะคะในการทำกิจกรรมที่โรงอาหารนี้นะคะโดยแต่ละกลุ่มจะเปลี่ยนเวรในการมาทำอาหารเพื่อจะแบ่งเบาภาระให้กับแม่บ้านนะคะ ส่วนงานเสริมที่จะเพิ่มทักษะความรู้ให้กับนักศึกษาในช่วงเสาร์อาทิตย์นั้นจะมีทั้งงานซ่อมบำรุงรักษางานช่างยนต์ช่างอิเล็กทรอนิกส์งานคอมพิวเตอร์งานก่อสร้าง งานกระจกก็มีนะคะ ซึ่งผิดไปจากที่เราได้คาดหมายว่านักศึกษาเรียนสาขาใดก็จะไปเรียนรู้เฉพาะด้านเท่านั้นแต่ในสถานศึกษาแห่งนี้เมื่อเราได้เข้ามาสัมผัสแล้วก็จะเห็นนักศึกษาได้เรียนรู้ทุกสาขาทุกวิชา และดูเด็กๆที่มาเข้าศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้แล้ว ก็จะเห็นความรักความสามัคคีการช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันและกันและการมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อกันนี้เห็นแล้วปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ หลังจากเลิกเรียนแล้วนักศึกษาประจำก็จะทำภารกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการทำการบ้านที่ได้รับมอบหมาย นักศึกษาจะเล่นกีฬาหรือซ้อมกีฬา ตามความถนัด จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกานักศึกษาจะพร้อมกันที่โรงอาหารเพื่อรับประทานอาหารค่ะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกานักศึกษาจะพร้อมกันที่บริเวณหอประชุมเพื่อสวดมนต์ทำวัดเย็น ในการสวดมนต์ทำวัดเย็นนั้น นักศึกษาสวดมนต์ทำวัดเย็นเรียบร้อยแล้ว จะขอขมาขออโหสิกรรมต่อกันและกัน ขอพรจากพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และนั่งสมาธิฟังธรรมะบรรยาย แผ่เมตตา ตั้งสัจจะทำความดี รับพร ทำการบ้าน และเข้านอนในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ